แน่นอนถ้า DX คือเขาบอกอยู่แล้วนะว่ามีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามา ประสบการณ์ก็อาจจะน้อยกว่า แต่T1มีผู้เล่นเก่าๆ ตัวเก่าๆ มากมาย ดังนั้นโมเมนตัมของเกมมันอาจจะเสิร์ฟมาหาทางฝั่งของT1ก็ได้ ถ้าผู้เล่นหน้าเก่าๆ ตัวเก่าๆ สามารถที่จะเอาอยู่ได้ภายในเกม เราเห็นไปแล้วในช็อตที่เจอกับเรสปอร์ตทุกๆคนมาทุกๆคนยิงได้ กลายเป็นว่าภาพกลับมาแบบดูดีเลยทีเดียวสำหรับT1
ค่ะ
I think as the IGL, whenever you lose like this, you got to make sure your team keeps their chin up.
The monstrous 13-4, decimating G2.
Losses are devastating. This is what we play for. Nothing's better than winning, and nothing's worse than losing.
ก็แปลว่าพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องเข้าอย่างนั้นนะ รอเขาเสนอราคา
ก็ต้องแจ้งเขาบอกว่าถ้าเกิดจะให้เข้าอะต้องรีบบอกว่าให้เข้ากี่ชั่วโมง
อ่าให้เขาแจ้งระบุเวลาว่าระบุเวลาเข้าเลยใช่ปะ
ตอนนี้มันสวยแล้วน้ำหนัก